โอ้โหแม่น้ำสวยๆนะยายเนาะ
แล้วมึงไปนั่งทำไมตรงนั้นน่ะนะ
อ้าวก็โอ้โหมันก็วิว
เดี๋ยวปลามันก็ฮุบไปกินหรอก
โอ้ช่วงที่ตกปลานี่แบบ
อุดมสมบูรณ์ว่างั้น
อุดมสมบูรณ์จริงกระตุกทีสองตัว
เออ เออ
ว่างั้นเถอะยายเอ้ยโอ้นี่คือบ้านใช่ไหมครับยาย
ใช่แล้ว
โอเค
ยกสูงมาประมาณทักอีกแปดสิบเซนนะคิดดูนะ
โอ้ยกสูงอีกนะ
เออแล้วน้ำมันจะท่วมที่ไหนอะ
อันนี้คือ สูงกว่าเพื่อนบ้านอีกเยอะแยะเลยนะ
สูงกว่าสิ
ดูดิ
เออ
รั้วรอบขอบชิดไหม
มีหมดประตงประตูมีหมด
อ่าบริเวณตัวบ้านนะเนาะ
อ่า
ที่ดินติดแม่น้ำเนี่ยลมมันดีไหม
ดีดิดูดิ
ดูล่มเลยใช่ไหม
ดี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 
อันนี้เราสังเกตเราเอาร่มเนี่ยมาตั้งไว้ประมาณสักสามปีแล้วเนาะ
บ้าๆเมื่อวานนี้
อ๋อโอเคนี่ดูสภาพร่มที่เรามาตั้ง
โอ้โกงก็แลแทะเลยเนี่ย
แรดแทดเลยเขาเรียกว่าร่มมันแรดแทดแล้วเนาะ
เออ เออ
เออไป เอ่อแปลงนี้ติดแม่น้ำ
ติด
แม่น้ำอะไรลุง
แม่น้ำลพบุรี
แม่น้ำลพบุรี
แต่ที่เนี่ยมันอยู่อำเภอบ้านแพรกจังหวัด